ตื่นขึ้นมันสิได้เฮ็ดผมเขาเลยว่า
สวัสดีค่ะ ช่องชวนปลูกชวนกินค่ะ วันนี้พามากินกาแฟชาเขียวที่บ้านท่าศิลานะคะ เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ ที่ช่องเขาขาดนะคะ
อืม
มาค่ะ อืม
คนละรสชาติได้เลย
ข้างหลัง
เสียใจไหม
น้ำมันขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างหลัง
ขึ้นเยอะเลย
สวยมากค่ะ
ตัวยกไปใกล้ๆนั่นไหมล่ะ พี่วัน
ตรงข้าม
คาปูชิโน่โน่น
ก็จะเป็นภูเขานะคะเป็นภูพานค่ะ
คาปูชิโน่ด้วยนี่ไปเจ้าซีมแล้ว อ่ะคาปูชิโน่ด้วยนี่
พูดสวยนะ
ชาเขียวอร่อยมาก
เอ้าเจ้าคือได้งามแต่เป็นน้ำคนไทยเด้อไปเจ้าคือไทยข่อยผู้สวยต้องหอยดูจะได้มุมเฮ้ย
สวยปะ ว้าย
ภาพมันก็สวยเบิ่งข่อยดูเบิ่งข่อยงามอยู่เฮ็ดอีกเสียง
ว้าย
ไหนดูสิสวยไหม
เพื่อน
ว่าเบิ่งอีกแบบนึงด้วยจะต้องเอาหมวกลงหมวกเข้าขึ้นว่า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 ข่อยกับเด็กหน่อยด้วย
นี่นี่ก็งาม
เฮ้ยตาโพดบ่บ่ข่อยไทยเจ้าภาพงามไปไทยไหมโอ้ยหันหลังก็เอา
เอ้าเออผ่านงั้น
ส่งหายายพ่วงเดี๋ยวส่งมาเราสิเห็นคอฟฟี่ถึงเราสิจำได้ไอ้พวงน้ำขึ้นมาหมดแล้ว
อร่อยไหมอร่อยก็ตักใส่อีกสักสิบบาท
ไม่ว่าเจ้าเต็มเจ้าก็บ่ได้อ้วนซ้ำบ่ข่อยเด้อพวกเอ้ยอ้วยเปเจ้าบ่เป
อืม
กลมนี่ซื่อเจ้าบ่กลม
ฮะนะกินอะไรไม่หมดอืมนะเอามาดูที่กรอบๆแบบกรอบๆนะเอาแบบตักดีกว่า
โอ้ยผ่านที่จะส่งไป
สองช้อน
จะส่งลงสีจนเวียงแล้วเอาไม้ด้วยนี่เอาไปแต่เจ้าซ้ำนกข่อยยกขาบ่งามบ่งามน่าเกลียดถ่ายใหม่ภาพเจ้านี่ก็บ่ส่งให้เอามาเบิ่งเอาคืนอีกเอาอีก
ต้องภาพไกลๆตัว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกขึ้นอีกขึ้นเบิ่งภาพเจ้านี่แหมนี่เออภาพนี่สวยเบิ่งจังซี่
ภาพอยู่ทึ่ง
ให้มันเห็นเป็นผู้เป็นหยังดูสวย
ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ ฝนกำลังป
แต่ก็ถ้าใครลูกเจ้ามั่วใช่ปะ
รอยๆเนี่ยค่ะ
มั่วใช่ปะ
น้ำขึ้นมา เห็นแต่ยอดต้นไม้แล้วค่ะ เห็นแต่ยอดต้นไม้แล้วนะคะ อืม ตรงนี้คือสำนักงานไฟป่านะคะ เนี่ย น้ำจะท่วมสำนักงานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจัดร้านน่ารักมากนะคะ เป็นที่กินกาแฟนะคะ นะคะ มีพี่สาวมาด้วย
เขาเขาเกิดมีความที่เกิดอยู่
มีหลานๆ มีพี่สาวมาด้วย
นี่เรื่องว่าจาก
นะคะ มีนักท่องเที่ยว
เขาเบิ่ง
เชิญเพื่อนๆนะคะ
เขาเรียกว่าเบิ่ง
ถ้าอยากมาเที่ยว
เขาเบิ่งเกิดขึ้น
ช่องเขาขาด
มากกว่ามันเขาปิดหน้าพักหน้าพัก
อืม
มันขับรถเขา
เนี่ยร้านกาแฟ
หมู่บ้านแบบ นี้ไม่มีพี่น้อง ถ้ามันช่วยกันเราได้
ฝนตกแล้วแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วค่ะบรรยากาศสุดยอด
เดี๋ยวก็แต่ละคนที่มากี่บาทว่าแต่ว่า เขาจะนอนบรรยากาศนี้แต่ว่าน้ำมันคือนอนตีเขาคือนอนใต้ต้นบักสาม
อืม ได้เป็นการเต้นไว้เนี่ยนะ
แต่
อืม
โอ้ยมันเป็นถนนนี่เจนนี่เป็นที่โค้งอ้อม
อืม
ผมพักเห็นว่าจะเป็นแบบนี้
ฝนตกปรอยปรอย ตกคักตกแน่ โอเคนะคะ ฝนตกแรงมากแล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าสามอันก็ร้อยร้อยห้าบาทแล้วนี่สามกล่อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครูวาดด้วยนะคะ
ร้อยห้าบาทที่มันกล่อง
เราสามพันหา